ทำไมไม่ไปต่อล่ะ
หญิงไปไม่ไหวแล้วอะท่านสิงห์ลาเดี๋ยวขอพักตรงใต้ต้นไม้ก่อนได้ไหมเนี่ย
พักไม่ได้เดี๋ยวไอ้พวกศัตรูมันมาเนี่ยเมื่อสักครู่เนี่ยไอ้ชุดสีชมพูเนี่ยมันโหดขนาดไหนเนี่ย
โอ้ ย โอ้
เดี๋ยวมันตามมาทันแล้วมันฆ่าตายเลยนะ
คือมันไปไม่ไหวจริงๆนี่
แล้วทำไงทีเนี้ยเอาไง
โอ้ หญิงหญิงปวดท้องเนอะท่านสิงห์ลา โอ้ย
ปวดท้อง
จ้า
โอ้โธ่ บอกกี่ครั้งกี่หนแล้วไอตอนมาถึงโรงลิเกเนี่ยอย่าเพิ่งกินอะไรเยอะนะพอกินเยอะไอตอนเล่นมันก็ปวดท้องเด็แล้วทีนี้ทำไงอะเนี่ยใครอะ
โอ้ย โอ้
ห้องน้ำอยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย
โอ้
ไปไปลงไปตรงนี้ก่อนมีป่ะไม่รู้เดี๋ยวรอ
มันไม่ได้ปวดแบบนั้นนะท่านสิงห์รา
อ่ะ
มันมันปวดแบบบอกไม่ถูกเนี่ย
เออ
โอ้ย
ปวดเองเนี่ยบอกไม่ถูกเรื่องเรื่องใครจะไปรู้อ่ะ
โอ้ย
เอ้ย โอ้โหเอาละนึกออกเลยองค์หญิงนี่ท้องมาประมาณแปดเก้าเดือนนะหรือว่าจะปวดแบบจะคลอดลูก
โอ้ ย โอ้ย
เออองค์หญิงพระเจ้าค่ะ
จ้าจ้า
มันปวดแบบต่ำลงต่ำลงไหม
อ๋อใช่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 
แบบทวงทวงอะทวงทวงอะ
ใช่เลยท่านสิงห์รา
เอ้ยจะคลอดลูกใช่ไหมเนี่ย
นี่จะคลอดลูกเหรอ
เออใช่ไหม
โอ้ ยใช่ใช่ใช่
องค์หญิงองค์หญิงองค์หญิงเคยคลอดลูกไหม
ไม่ไม่เคย โอ้
ขอเดชะ
จ้า
แล้วไอ้ประกิตลูกใคร
โอ้ นู่นอ่ะข้างฉาก
ไม่เคยคลอดเลยไง
ยังไม่เคยเลย โอ้
ตายแล้ว
ย สิงห์ลา
ให้เอาไงนะให้ทำไงอ่ะ
ต้องท่านแล้วล่ะที่ท่านช่วยท่านไม่ช่วยแล้วใครจะช่วยเล่า
ให้กระหม่อมช่วย
โอ้ใช่แล้ว
โอ้โหแม่ดูสินะไอตอนที่ทำกันก็ไม่ให้ฉันช่วยพอตอนจะคลอดแล้วมาให้ฉันช่วยถ้าให้ช่วยตอนทำเดี๋ยวฉันจะช่วยให้เต็มที่เชียว
โอ้ เอ้ย เอ้ย
ตายแล้วเอางี้อ๋อ
สิงห์ลา
นึกออกแล้วเดี๋ยวรอก่อน
โอ้ยเดี๋ยวป่านนี้แล้วจะให้รออะไรอีกนะสิงห์ลา
รอรอก่อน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 
เอาแล้วแล้วจะหนีไปไหนเนี่ย ฮะ
นี่ไงล่ะมาเนี่ยเอา
สิงห์ลา โอ้ยนี่บอกนะว่าจะผูกคอตายหนีใช่ไหมเนี่ย
ฮะ สู้มาจนจะรอดแล้วใครเขาจะมาผูกคอตายหนี
เนี่ยกำลังมัดมัดอยู่เนี่ย
คือที่ทำแบบนี้ทำแบบไอ้เต๋าอะ
ยังไงล่ะจ๊ะ
คือที่นี่มันไม่มีขื่อไม่มีแปรใช่ไหมกระหม่อมเลยจะมาเป็นขื่อมาเป็นแปรให้โดยการให้องค์หญิงจับผ้าผืนนี้แล้วก็ดึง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 เดี๋ยวเด็กก็ออกเองนะ
โอ้ ย พอดึงปุ๊บก็ออกปั๊บเลยใช่ไหม
ดึงก็ออกอ่ะ
งั้นงั้นหญิงดึงเลยนะเอาเลยนะ
ดึงได้ ดึง ดึงออกมาเดี๋ยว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 โอ๊ยเดี๋ยวอุ้ยหืม
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยไม่ออกอ่ะ
แล้วแม่เพิ่งให้รางวัลมาสี่พันฝากไว้ก่อน
ไม่ไม่ถึงเลยเนี่ย
มาดึงอะไรจริงจังอ่ะ
ไม่ แหมแค่นี้ทำไปไม่ไหว อย่างว่าเลยสิคุณแม่เจ้าขานี่พระเอกน้องเอสเขาดังใหญ่แล้วนี่เดี๋ยวนี้ขับรถเบนซ์ป้ายแดงนะขับทั้งวันเลยขับล่อนเช้าล่อนเย็นบ้านช่องไม่กลับเดียวแรงไม่มีไงฮะ
เอ้า ทำไมล่ะมึงหึงกูไง
ถึงทำไมล่ะ
ช่วงนี้รับงานรีวิว
นี่ ดูดิพี่เอสเหมาะกับรอยยิ้ม
เดี๋ยวยิ้มไม่ไหวช่วงนี้อะไรนักหนาไม่รู้
โอ้ยช่วยด้วยโอ้ย
เดี๋ยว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  จริงๆแล้วมันไม่ได้ออกยากออกเย็นหรอกเด็กเนี่ย
เจอ
เด็กเด็กเนี่ยง่ายๆเลยออกง่ายๆลองถามเด็กดิเด็กเด็กจะออกไหมเดี๋ยวถ้าไม่ออกเนี่ยเดี๋ยวจะเอาเข้าให้
โอ้ ย โอ้ย เออ เออ
เอาผ้าเข้าไปเก็บให้
ก็ช่วยก่อนสิมันไม่ออกเนี่ย
ก็ร้องร้องก่อนเลยร้องก่อนลิเกเนี่ยถ้าร้องก่อนปุ๊บคลอดหมดอ่ะ
แล้วมันร้องยังไงอะจ๊ะ
เอาก็ร้องแบบเคยร้องอ่ะ
ก็บอกว่ามันไม่เคย หมดลมอะ
ฟังนะ
เจอ
แล้วจำนะ
เจอ
เดี๋ยวถ้าร้องแบบเนี้ยเด็กออกแน่ ฟังเลย
เจอ
ปวดปวดท้องร้องคางมันใครหนุนหลังเห็นทีต้องตายแน่ๆ
มาร้องปุ๊บแล้วออกเลยนะ
มุกเนี้ยทางบ้านไม่ฮาหรอกเพราะดูแล้วแต่ทางนี้ฮา
โอ๊ย
เอา
มาปวดท้องร้องข้างไม่มีใครดูหลังนี้ต้องตายแน่ โอ๊ย
ร้องหน้าไม่น่าเกิดอะ
มันไม่ออกอ่ะ
มันร้องยังไงก็ได้เอาร้องให้เด็กมันคลอดอะ
โอ๊ย ว่าเจ็บอะไร ใน เท้าเจ็บท้องแม่ควรคร่ำรำร้องให้ลูกในท้องคลอดง่ายแม่รักลูกแท้จริง
อืม
ไม่ว่าเป็นหญิง หรือชา
ดึงเลย
ย
และแล้ว
ดึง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  ออกยัง
โอ้ยโอ้
ลงยังลงยัง
ยเสียงร้องแล้วเนี่ยโอ้ย
ออกมาหมดแล้วนะ
โอ้เจอโอ้
ได้ยินแต่เสียงเด็กยังไม่เห็นตัวเด็กครับ
ย ปลอดภัยใช่ไหมเนี่ย
อืม
ร้องใหญ่เลย
ขออนุญาตนะ
โอ้ย
เออขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาต
ร้องใหญ่เลยเนี่ย โอ้ย เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว
อะไร
ไอ้สิงห์รา
อะไรอีกอะ
ทำอะไรเนี่ย
มาหาเด็กอ่ะ
หาเด็กแล้วมาหาอะไรตรงนี้
อ้าวแล้วเด็กมันออกตรงไหนล่ะ เออมันก็ต้องหากันหน่อยนะว่า
เดี๋ยวหลบให้เดี๋ยวเดี๋ยวขามีอยู่แค่เนี้ยเดี๋ยวหลบให้โอ้ย
ไหนเอ้ยออกแล้วออกแล้ว
เอาแล้วครับ
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา
ตายแล้วไอ้คนใจร้ายใจดำที่แกจะฆ่าลูกฉันใช่ไหมเนี่ย ฮะ
ตัดสายสะดือ
โอ้ย